สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ เนื่องจากว่าตลาดมันต้องเรียกได้ว่าเป็นการ sideway ในกรอบแคบๆนะครับ ถามว่าแคบไหมความจริงมันก็ไม่ได้แคบมากหรอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ sideway ที่แคบถ้าเกิดเทียบกับในตลาดช่วงนี้ ถ้าเราเทียบในตลาด bearish นะครับ ส่วนมากเวลามัน sideway เนี่ยมันจะอยู่ในกรอบแค่ประมาณ 2,000 ถึง 5,000 4,000 อย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นตลาด bullish เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าการ sideway ของมันเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับ มันสามารถเป็นถึงหมื่นจุดได้เลย ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือในตอนนี้เนี่ยมันจะตกไหม บางคนเนี่ยอยากจะช้อนบิตคอยน์นะครับ ก็บอกตามตรงว่าไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้นะครับ เพียงแต่ว่าสามารถดูจากกราฟได้ว่าทางไหนมันมีโอกาสชนะมากกว่าละกัน รับของ Bitcoin นะครับ ถ้าเกิดมันไม่สามารถผ่านช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้นะครับ ช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวตรงนี้เนี่ยเป็นช่องที่ผมคิดว่าเป็นต้านของ Bitcoin ที่ถ้าเกิดสามารถผ่านได้เนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปชน 72,000 แต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้ก็จะตกลงมาชน 55,000 นั่นเอง ไอช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ต้องบอกตามตรงนะว่ามันเป็นตรงตามทฤษฎี Dead Cat Bounce เลยนะครับ ตามรูปนี้นะ 50% ของ Bitcoin เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 61,000 นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถปิดขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ย แปลว่า Dead Cat Bounce เนี่ยโดนทำลายทันที ซึ่งถ้าเกิดว่า Dead Cat Bounce โดนทำลายเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะตัดเปอร์เซ็นต์ในการที่ Bitcoin จะตกลงไป มันจะกลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นมันจะมีมากกว่า ก็เพื่อนๆลองดูคลิปนี้แล้วไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่า Bitcoin สามารถปิดแท่งยืนเหนือ 61,800 ไปได้ไหมจนถึง 63,600 ถ้าเกิดสามารถขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ย อันนี้ผมบอกตามตรงเลยว่าดูดีนะ มันจะดูเป็นอะไรที่สามารถซื้อตามหรือว่า follow ได้ อาจจะมีการย่อลงมาใช่ไหมครับ คุณอาจจะค่อยเก็บตรงนี้ก็ได้นะ แล้วรอมันขึ้นเนาะ อันเนี้ยมันจะดูเป็นอะไรที่สามารถเล่น long follow ไม้ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อ spot ตามไปได้ ทีนี้เรามาดูที่ Stochastic RSI นะครับ Stochastic RSI ขึ้นมายืนเหนือเส้นปะแล้วนะ ถ้าปิดราคานี้เลยนะครับ เป็นราคาที่ 61,053 เนี่ย RSI มันจะขึ้นมายืนเหนือเส้นปะตรงกลางแล้วนะ อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับระยะสั้น ดังนั้นให้ดูให้ดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยตอน 7 โมงเช้าเนี่ยมันปิดแท่งยังไงนะครับ มันปิดแท่งราคาแถวนี้ โอเค แปลว่ายืนเหนือน้ำได้ ทีนี้ระยะสั้นจบไปแล้วนะครับ เรามาดูระยะยาวดีกว่าสำหรับคนที่เป็น Bitcoin Holder นะครับ หรือว่าเป็น Diamond Hand เนาะ ผมจะบอกว่ามีสัญญาณหนึ่งกำลังจะเกิด แต่แน่นอนนะมันยังไม่ได้เกิดนะ แค่บอกว่ามันกำลังจะเกิดนะครับ มันคือการที่ 2 เส้นเนี่ยนะครับ เส้นสีแดงกับเส้นสีเหลืองเนี่ยกำลังจะตัดขึ้นแล้วนะ ต้องบอกว่าสัญญาณเนี่ยเป็นสัญญาณใหม่ที่ไม่เคยเกิด เราจะดูจากประวัติศาสตร์ได้เลยเห็นไหม มันไม่เคยตัดกันมาก่อนนะครับ ตั้งแต่มีบิตคอยน์มาเลยเนี่ย ไม่มีรอบไหนที่มันตัดมาก่อนเลย แต่มันจะมีรอบหนึ่งที่มันตัดลงนะครับ เป็นรอบปี 2023 ตอนที่มันตัดลงเนี่ยนะครับ มันทำให้ตลาดบิตคอยน์กลายเป็นตลาด bullish ทันที และในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันกำลังจะหันกลับมาตัดขึ้นนะครับ ย้ำนะว่ากำลัง ไม่ใช่จะตัดขึ้น ถ้าเราซูมมาดูใกล้ๆเนี่ยมันยังไม่ตัดขึ้นนะ แต่มันจะปิดแท่งวันที่ 26 ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเลือกทางยังไงนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีประวัติศาสตร์อ้างอิงมาก่อน แต่มันจะบอกได้ว่าคุณควรจะมี SL เพราะถ้าเกิดมันตัดขึ้นแน่นอนมันจะต้องเลือกทางนะครับ มันจะเลือกทางลงหรือขึ้นเนี่ย มันจะเลือกทาง แล้วมันจะเลือกทางที่ค่อนข้างแรงแน่นอน ส่วนถ้าเกิดเรามาดูที่ Stochastic RSI นะครับ ผมบอกไปแล้วนะว่ามันอยู่ในจุดที่ oversold นะ อยู่ในจุดที่ต่ำมากๆ ถามว่าตกไปต่ำกว่านี้ได้ไหมโอเค ครั้งที่แล้วผมผิดนะ มันยังมีต่ำกว่านี้ได้อีกคือที่0เลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามตรงนี้ก็ถือว่าต่ำมากแล้วนะครับ ประมาณ 7-8 เนาะ และมันกำลังตัดขึ้นนะครับ ต้องรอดูวันที่ 26 ว่ามันตัดขึ้นได้ไหม ถ้าตัดขึ้นได้ก็ดูดีนะครับ หมายถึงว่าปิดแท่งตัดขึ้นเนาะ แล้วขึ้นไปยืนเหนือเส้นประข้างล่างได้เนี่ยยิ่งดูดีเลยนะครับ จะไม่ใช่แค่การดูดีระยะสั้นด้วยนะครับ มันจะเป็นการดูดีระยะยาวแบบไหน ก็จะเป็นการดูดีระยะยาวแบบนี้ เห็นไหมมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆอาทิตย์เลยมันก็จะขึ้นไป ส่วน RSI นะครับก็ยังคงทำ lower low นะ ก็ต้องรอให้มันขึ้นมาทำ higher high นะ ซึ่ง high เก่าล่าสุดเนี่ยมันอยู่ตรงเส้นพอดี ถ้าขึ้นมายืนเหนือได้อันนี้confirm เลยนะครับว่ามีโอกาสขึ้นไปต่อ ทีนี้เรากลับมาดูที่ time frame month นะครับ เป็น time frame เดือน อันนี้ค่อนข้างจะเป็นระยะยาวนะ แล้วต้องบอกว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยทำท่าทีนะครับที่จะตกลงมาทะลุเส้นยอด high เก่าของปี 2021 หลายรอบมาก มันชอบเป็นการทิ้งไส้นะครับ แล้วดีดกลับขึ้นมายืนเหนือได้ แทบจะทุกรอบเลย แม้กระทั่งเดือนนี้ก็ยังทำท่าทีที่จะเป็นทิ้งไส้แล้วขึ้นมายืนเหนือได้อีกแล้วนะครับ ยังไงก็ตามมีอีก 10 วัน ผมก็ไม่รู้นะว่า 10 วันมันจะตกได้แค่ไหน ก็อย่าประมาทเพราะว่าวันเดียวก็สามารถตกหมื่นจุดได้ ดังนั้นแปลว่าวันที่ 30 วันที่ 31 เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่จะตกหมื่นจุดได้ ถ้าตกหมื่นจุดเป็นการบอกมาเลยว่ามันลงมาอยู่ต่ำกว่า high เก่าแล้วนะ แต่ถ้าเกิดมันปิดแบบนี้นะครับ ก็คืออะไร ก็คือฉันจะตกยังไงก็ตาม แต่ฉันก็ยังยืนเหนือน้ำนะ ยังมี potential ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีก แต่สิ่งที่ดูไม่ดีสำหรับ time frame เดือนจริงๆเนี่ยคือ stochastic RSI ผมต้องขอย้ำอีกรอบแล้วกันว่าทุกรอบนะครับ ทุกรอบ stochastic RSI ลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นประข้างบน เมื่อไหร่ รอบนั้นมันจะตกแรง ไม่ว่าจะเป็นรอบปี 2021 นะครับ ปี 2019 นะครับ ปี 2017 หรือแม้กระทั่งปี 2013 ก็คือทุกปีนั่นแหละที่มันลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นประข้างบนเนี่ยมันตกแรงหมด เพียงแต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่สามารถมาหักล้างการตกแรงครั้งนี้ได้นะครับ ก็คือมันมีการตกลงมาแล้ว เห็นไหมมันตกลงมาแล้วนะ แต่ stochastic RSI มันหันกลับขึ้นมา ถ้ามันหันกลับขึ้นมาได้เนี่ย ผมว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับ ที่คุณสามารถเข้าซื้อ Bitcoin หรือว่าถือ Bitcoin ไปเรื่อยๆได้สักพักหนึ่งเลย มันจะมี potential ที่จะขึ้นไปอีกรอบได้ อันนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจดูแล้วแหละว่าหลังจากฟังคลิปแล้วเนี่ยคิดว่ายังไงนะครับ มาถึงสรุปนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะยังไม่สามารถ confirm อะไรได้ เพราะยังไม่มีสัญญาณที่จะบอกว่ามันจะไม่ตกต่อนะ หรือมันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ เพียงแต่ว่า มันแค่เริ่มทำท่าทีนั่นเองนะครับ มันจะเป็นการที่ stochastic เหมือนจะหันกลับมาตัดขึ้นเห็นไหมตรงเนี้ย แต่มันยังไม่ปิดแท่งไง อันเนี้ยผมเลยกังวลนะครับ สิ่งที่คุณควรรอที่สุดคือปิดแท่งถูกไหม ถ้าปิดแท่งแล้วกลับขึ้นมาตัดขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเลยคือ fake pump ตรงนี้ fake dump ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกลับขึ้นไป ถ้ากลับขึ้นไปยืนเหนือ high เก่าได้อีก ก็จะกลายเป็น real pump แล้วทีเนี้ยมันจะไม่ใช่ fake pump นะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะปิดแท่งยังไงนะครับ คุณจะเสี่ยงไหม ถ้าจะเสี่ยงก็จะเป็นแบบผมนะ ที่เสี่ยงเข้าไปบางส่วน แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการรอซื้อถ้าเกิดมันมีการตกลงมาแรงๆ ทีนี้นะครับมาอัปเดต Ethereum กันนะ Ethereum เนี่ยเป็นอะไรที่ ผมก็เก็บไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คิดว่ามันมีโอกาสน่าลุ้นอยู่ คือใน time frame ระยะยาวเนี่ย มันกำลังจะตัดขึ้นนะครับ อันเนี้ยเป็นอะไรที่เกิดไม่บ่อย นานๆทีจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบปี 2023 เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเลยเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคือปี 2022 แปลว่าในแต่ละปีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแค่ประมาณครั้งถึง 2 ครั้ง และทุกครั้งมักจะขึ้น ถึงแม้ว่าจะขึ้นไม่เยอะมาก หรือว่าขึ้นอะไรก็ตามแต่มันมักจะขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันปิดแท่งแล้วมันกลับขึ้นมาตัดขึ้นได้เนี่ยก็ดูน่าเสี่ยงถูกปะ ผมก็เลยคิดว่าผมมีการเก็บ Ethereum ไปบ้างนะครับ หรืออาจจะเล่น long ไปบ้างเล็กน้อย ถ้าเกิดว่ามันมีการตัดขึ้นขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดูคุ้มที่จะน่าเล่นเสี่ยงให้มันขึ้นนะครับ แล้วใครนะครับที่อยากจะมาเล่น Bitget กับผมนะครับ ก็สามารถมาขอเข้าห้องซิกได้ด้วยนะ ผมก็จะบอกนะว่าผมเก็บอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สมัคร Bitget ผ่านผมนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะ นอกจากนี้ก็จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียม เวลาคุณเทรด future หรือ spot เนี่ย คุณไปเล่นยังไงก็ได้ แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณเสียค่าธรรมเนียมน้อยกว่าการที่คุณไปสมัครด้วยตัวเองนะ เพราะว่าจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.